เอามาครับ เดี๋ยวนี้จะให้ดูรถหนึ่งคันนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็พร้อมขายแล้วนะ อ่า จะเป็นนะครับ Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo ไม่ RS นะครับ เดี๋ยวจะลองฟังก์ชันมันดูนะฮะว่ามันจะสตาร์ทจากรีโมทได้ไหมนะ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับ มันก็จะสตาร์ทได้จากรีโมทเหมือนเดิมนะครับ อ่า สตาร์ทได้นะ อืม ไปดูนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ไม่ RS นะ แล้วก็ล้อขอบ สิบแปด นะครับ ดี บี เอส นะครับ งานแถวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ท่อสแตนเลสปลายคาร์บอนนะฮะ ท่อคู่นะครับ ไม่ได้ทำหลุมยางอะไหล่นะครับ ใส่ท่อคู่สไตล์เดิมมานะฮะ ล้อขอบ สิบแปด นะ จะโด่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็น เฮดแดงนะครับ กระจังหน้า RS แล้วนะครับ กันชนหน้า เอฟ เค นะฮะ ไฟตัดหมอกใส่มาเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ มาจากโรงงานนะครับ คันนี้ถ้าไปเปลี่ยนเป็นจังหน้ากระจังหน้า แอล อี ดี นะ เออ เปลี่ยนไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ของ เอฟ เค นะครับ ก็ เอฟ เค จี ดี นี่เองนะ แล้วก็เติมคือตัว อาร์ เอส จี ดี นี่เองนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ ไม่มีชุดแต่งรอบคันนะฮะ มีมาจากโรงงานเดิมๆของมันแบบนี้นะฮะ ตัวรถนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี รถจอดเยอะนะฮะ วิ่งมา ห้าหมื่น กิโลนะครับ จะให้ดูนะครับ ภายในเป็นไงมั่ง อ่า อยู่ในสภาพที่ดีนะ สวยงาม มีเกจวัดนะครับ ไม่ได้ต่อนะ ถ้าใครจะไปต่อก็ได้เลยนะฮะ ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะไปต่อสายลิงก์สายเส้นเดียวใช้ได้เลย ดูห้องเครื่องกันหน่อย อ่า ตัวรถนะครับ มีโช้คแก๊ปนะครับ ตัวท็อปสุดนะ ค้ำโช้ค ที ซี อาร์ นะครับ ตรงรุ่น อ่า ดูนะครับ รถยังไม่มีเยิ้มนะฮะ รถยังไม่มีเยิ้มนะครับ ที่สกปรกนี่คือไม่เคยได้ล้างนะครับ เดี๋ยวเราจัดการความสะอาดให้นะครับ ด้านข้างนี่กุมาหมดนะ ใส่มาหมดนะครับ ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ แต่ เอฟ ซี คันนี้เขาใส่มาให้นะ หรือคันที่ไม่ใช่ RS มันมีมาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคย เพิ่งได้มาเข้ามาคันแรกนะครับ นี่กันจังหน้าก็มีแอร์ดักแบบนี้นะ เอาดูเครื่องเป็นไงมั่งนะครับ ลองสตาร์ทกันดูหน่อย เกจวัด Defi หกตัวนะครับ เบาะไฟฟ้านะ เงียบกริบนะครับ เครื่องพันห้าเทอร์โบนะครับ ร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ จากโรงงาน จอปลดมาหรือยัง จอยังไม่ได้ปลดนะครับ ยังไม่ได้ปลดนะ ถ้าใครซื้อไปแล้วต้องการได้ดู YouTube ได้ อ้าว ปลดมาแล้วนี่นา นี่ รับไอ้นี่ได้เลยนะ รู้สึกว่าจะใส่ตัวทอล์กมาด้วยนะ อ่า ใส่ทอล์กมานะครับ เอาออกไปหรือเปล่าอ่ะ คำคำก่อน เอาออกไปนะเอาออกไป ไม่ได้ใส่มานะครับ ก็เลยยังวัดค่าอะไรไม่ได้นะ แต่จอปลดมาแล้วก็ดีครับ ใช้งานง่ายดีนะครับ ใช้ location แล้วก็ไอ้นี่ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันโฮเบรกมีอยู่ในตัวนี้นะครับ กระจังหน้าแบบนี้ก็เหมือน RS Turbo ครับ ความแตกต่างกันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ แอร์ ออโต้นะครับ เย็นอยู่นะครับ synchronize แยกสองฝั่ง จอปลดมาแล้วนะ ดีดีดีจอปลดมาแล้วนะครับ ใครได้ไปง่ายลองฟังก์ชันโฮเบรกดู ครับใช้งานได้ไหม เบื้องต้นผมลองขับดูนะครับ เดิมๆของมันเนี่ย เดิมๆของมันเนี่ยค่อนข้างพุ่งดีนะครับรถ แต่ว่า ถ้าใครใช้เกียร์ ซี วี ที เนี่ยมันเราจะต้องทำความคุ้นเคยกับมันหน่อยนะครับ เพราะว่าบางจังหวะที่เรา เอ่อไดออกไปหรือเหยียบคันเร่งออกไปเนี่ย ตัว เกียร์มันกำลังเปลี่ยนเนี่ยมันจะพุ่งๆนะฮะเราต้อง ต้องไอ้นี่กับมันหน่อยทำความไอ้นี่กับมันหน่อยนะฮะทำความคุ้นเคยกับมันหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาเรา เหยียบไปเต็มคันเร่งเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยมันจะมันจะไอ้นี่นิดนึงนะครับ แต่เบรกเขาไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ พุ่งดีนะครับ พันห้าเทอร์โบเวลาใช้งานในเมืองนะครับ ก็จะประหยัดเหมือนเครื่องพันห้านะ แต่เวลาวิ่งต่างจังหวัด รอบมันจะต่ำนะครับ แล้วก็ ทำให้ อัตราเร่งเวลาเร่งแซงเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อัตราเร่งเวลาเร่งแซงเนี่ยมันอยู่ๆเลยนะ สบายๆเลยนะครับ เวลาเราเร่งแซง ถ้าใคร เอาไปจูน อี ยี่สิบ หน่อยอ่ะก็จะทำให้รถเนี่ย มีกำลังเยอะขึ้นนะครับ ล่าสุดนี้ สองร้อยหกสิบ ม้า สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ เดิมๆเทอร์โบเดิม นะฮะ แต่ว่า ถ้าจูนใช้งานสัก สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านี่ก็พอใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เพิ่มเบรกหน่อย ใส่จานขยายก็ได้นะครับ เบรกเขาดีอยู่แล้ว ยังไม่ได้ติดเกจวัดมานะ ถ้าใครซื้อไปก็ไปติดเกจวัด ไปต่อได้นะครับ หรือจะให้เราต่อให้ก็จัดการให้ได้นะ พร้อมทำอยู่แล้วนะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นนะฮะ แอร์นี่พัดลมทำงานนะครับ ทำความเข้าใจกับมันนิดนึงครับ เราถ้าเราจะซิ่งครับ ผมแนะนำเวลาใช้รถพวกนี้นะครับ รถติดติดอะไรพวกนี้ ถ้าต้องการจะมุดอะไรพวกนี้เราก็ดูรถที่มัน traffic ที่มันไม่ค่อย เอ่อเยอะนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเราช่วงย่ำคันเร่งมาเบรกเนี่ยบางทีรถบูทมันติดอยู่ทำงานอยู่ครับ รถมันยังพุ่งอยู่นะ เนี่ยฮะ มี blow off ใส่มาด้วยนะ ถ้าใครได้ยินเสียงเนี่ย มีวุชชีวุชชีครับ blow off ก็ใส่มาให้ด้วยนะ ถ้าเบิ้ลอยู่กับที่เบิ้ลตัวเปล่านะครับ จะยังไม่ ไม่มีเสียง blow off นะครับ boost จะไม่ทำงานนะฮะ ด้วยความที่เป็นของเดิมโรงงานรถอยู่กับที่รถจะไม่ boost นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า นี่ฮะ มันขึ้นดีนะครับ แต่ว่าเวลาเบรกต้องกะจังหวะดีๆนะ ต้องเตือนกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเคยขับ พันห้าเทอร์โบครั้งเนี้ย ครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งแรกไปซื้อมันกลับมานะครับ แกรถติดเลยยังไม่ได้ลองฮะ แต่พอได้ลองเนี่ย เวลาเราเหยียบคันเร่งออกไปเนี่ย เราจะต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ เวลาจะเบรก มันค่อนข้างพุ่งอะ เวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ย บูทมันยังติดอยู่ครับ มันรถมันก็จะพุ่งไปอยู่นะ เราต้องเหยียบเบรก ให้กระทันหันเลยนะ เนี่ยฮะ เบิ้ลตัวเปล่า blow off จะไม่ดังนะครับ blow off จะทำงานเฉพาะตอนที่เรารถวิ่งเท่านั้นนะฮะ เนี่ยไปซื้อไอตัวที่เสียบ โอ บี ดี อะครับ แล้วก็กดดู torque แอป torque ตัวเนี้ย มันจะเชื่อมต่อนะครับ กับตัวรถ ทำให้ดูค่าต่างๆได้ boost เทอร์โบเทอร์โบ ความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยครับ นี่โฮเบรกทำงานนะ อันนี้ผมจอดอยู่กับที่นะครับ พอเราแตะคันเร่งนิดนึงนะฮะ รถก็จะไหล อืม พอเราเบรกนะครับ สัญลักษณ์ขึ้น รถก็จะหยุดนะครับ ไม่ไหล อ่า ครับ ดีนะครับ อาร์ เอส Turbo นะครับ เพื่อนผมยังเสียดาย ผมยังเสียดายแทนเพื่อนนะครับ ซื้อ เอฟ ซี ตอนออกมาป้ายแดงใหม่ๆ ไม่ยอมซื้อพันห้าเทอร์โบนะครับ แต่ก็เข้าใจครับ เพราะว่าเพื่อนผมใช้ Vios อยู่นะฮะ แล้วก็ บอกว่ากลัวแบบว่า ซื้อมาทำไมเครื่องพันห้าตอนนั้นเขายังไม่รู้นะครับ ว่า ระบบสายพานคู่ของ เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยเป็นสายพานคู่ไม่เหมือน หนึ่งจุดแปด ธรรมดานะครับ ตอนนี้เนี่ย เขาก็ไม่กลับตัวไม่ทันแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้คนขับรถเร็วครับ เขาเลยไม่ได้ ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะ เขาไม่ได้เสียบ torque มานะ เดี๋ยวผมจะต้องลองดู ดูที่เขาเสียบมาหรือเปล่า โอ บี ดี อยู่ตรงไหน ไม่ได้เสียบนะครับ เอาใครซื้อกับผมอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ติดให้อ่ะ จะได้ดูค่าในจอด้วยเดี๋ยวมีเกจวัดอยู่แล้วนะฮะ แต่อเมริกาก็มานะครับ ยางมิชลินไพลอตสปอร์ตนะครับ ขอบสิบแปด น่าจะทิ่มนิดนึงนะครับ ท้ายจะโด่ง นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ แข็งมากนะครับ โช้คแก๊ปนี่ปรับแข็งอ่อนได้นะ เสียงได้แค่นี้นะครับ blow off ไม่ดังนะ เห็นป่ะ blow off ไม่ดังนะ ต้องวิ่งนะ เสียงไม่ดังมากนะครับ รถเดิมๆใส่ท่อแค่นั้นแหละครับ เสียงไม่ดัง จอปลดมาแล้วด้วยดีจริงๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมต้องมีออยเกียร์นะ ผมต้องมี อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แล้วก็ ชุดท่ออินเตอร์ที่เป็นพลาสติกผมจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ blow off มีมาอยู่แล้ว แล้วก็จูน อี ยี่สิบ ได้สัก สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ เติมเบรก run stop หน่อยขยายหน่อยนะฮะ แล้วก็ พอจอเราไอ้นี่ได้ละ เราก็ไม่ต้องไปอะไรมาละ สำหรับผมพอเลยนะครับ มีเบรก มีชุดอินเตอร์นะ เบรกชุดอินเตอร์ มี มีเบรก มีชุดอินเตอร์ มีออยเกียร์ จูนนะครับ อี ยี่สิบ โอ้โห พอเลยครับ เหมาะกับการใช้งานสำหรับผมมากนะครับ ไม่ต้องการแรงมาก แต่มันแรงจริงมันแรงได้ครับ แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจกับรถเทอร์โบนะครับ เวลาขับมันนะ โอเคนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยหก โลนะ เลขค่อนข้างสวยนะครับ วิ่งมา ก็เป็นรถมหัศจรรย์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แนะนำให้ใช้นะ เครื่องพัน อ่า แอล สิบห้า บี Turbo ของ แอล สิบห้า บี Turbo ของ Honda รุ่นนี้นะครับ เป็นรถ ผมให้ว่ามันมหัศจรรย์นะ รถเดิมๆมันสามารถจูนได้ถึง สองร้อย กว่าแรงม้า โดยที่ยังไม่ได้แกะอะไรนะฮะ แล้วก็ สายพาน ซี วี ที ทนมากนะครับ สามร้อย แรงม้าก็ยังเอาอยู่นะฮะ ล่าสุดเขาทำกันไป สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย เปลี่ยนเทอร์โบ เปลี่ยนไส้อะไรก็ยังอยู่ นะฮะ แต่ว่าก็ต้องมีออย ออยเกียร์ครับ อย่างที่ว่านะครับ อากาศบ้านเราร้อนด้วย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์บ่อยๆหน่อย ครับ รถ คันนี้ไม่ใช่ อาร์ เอส นะ แต่ว่าก็คล้ายๆแล้วแหละ ซื้อโลโก้ อาร์ เอส มาติดเปลี่ยนไฟหน้าหน่อยนะครับ โหลดลงกว่านี้ ออยเกียร์ อินเตอร์ ท่อแทน blow off มีแล้วนะครับ จบเลย ดีแมป อี ยี่สิบ ยาวๆ ใช้ไปได้เลย สิบห้า ปี เครื่องเชียงกงยัดตุดตายครับ ฝากด้วยนะครับกับ Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo ไม่ อาร์ เอส นะครับ เนียนๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ที่ Best Car Center ขอบคุณครับ หนึ่งจุดแปด อี เราก็มีนะ เรามี เอ้ย ช่างเล็กเรามีสีดำอีกว่า เอฟ ซี ยังไม่ ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มานะ โอเคนะฮะ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมีสีดำเข้ามาอีกครับ เป็น อาร์ เอส น่าจะเป็น เอฟ ซี หรือไม่ก็ เอฟ เค เนี่ยครับ จำ ถ้าจำไม่ได้ แล้วก็ยังมี เอฟ บี นะครับ ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม ซี อาร์ วี นะครับ Fortuner เอฟ บี วี โอ้ย มีเยอะครับ เอฟ บี ก็มีหลายสีนะครับ สีดำก็มี นี่สีเทานี่ มีคนจะจัดอยู่แต่ถอยไปแล้วนะฮะ เราก็จัดไปให้ได้นะครับ F เอ่อมีซิตี้สีขาวที่เป็น เอ่อกระจังไทยเออไม่ใช่ดิ หาง Type R ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะ ลองขับดูแล้ววันหนึ่งโอ้โห แม่งประหยัดชิบหายเลยครับ ฟีดนะฮะ แจ๊ส จี เค อาร์ เอส เอฟ บี หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ Mazda สอง โกฟนะครับ รถมีให้เลือกหลายคันนะครับ ทุกสไตล์มีให้ใช้หมดตั้งแต่รถบ้านรถซิ่งยันรถครอบครัวนะครับ แล้วก็รถหนีน้ำเราก็มีนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ Best Car Center ได้นะครับ ขอบคุณครับ